ลองขยายสิ เออ นี่ได้แล้วได้แล้ว
แม่นอนข้างไหน
ขยายได้แล้ว ไหนดูแมงเม่า มีไง มันไม่ใช่หน้าฝนไงฉันก็เลยสงสัยว่าทำไมแมงเม่ามันออกมา แบบนี้ฝนต้องตกแน่เลยอะเชื่อไหม
อืม
บางทีฝนอาจจะตกเลยนะ มันมีเขาเรียกแมงเม่าขี้หมาเนาะ
อืม
แถวบ้านเราเรียกแมงเม่าขี้หมา แต่ถ้าเป็นแมงเม่าที่ตัวโตกว่านี้มันก็จะกินได้ แต่จะกินเยอะไม่ได้เพราะมันจะเมา แล้วเราเปิดไฟหลอดนี้ไว้ หลอดนี้ปิดแล้ว แล้วก็นอนได้เลย โอ้โห
แมงตับเต่าแมงเม่าขี้หมา
แมงตับเต่าหรือแมงเม่าขี้หมา แมงเม่าขี้หมากินไม่ได้แต่แมงตับเต่ากินได้ ไม่ต้องเห่ามากนะ นอนไม่หลับ อ้อนนอนหรือยังอะ วันนี้นอนนอกบ้าน2 คืนแล้วนอนนอกบ้าน